เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วครับ คันนี้เป็น Toyota Altis ปี 2007 Altis โฉมหน้าหมูนะครับ เครื่องดีไม่ไอไม่ควันช่วงล่างได้ใช้น้ำมันล้วนๆแล้วนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบเลย สีสันสวยงามตามรูปนี่นะครับ 42,000 บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยนะครับ สภาพดีรูปทรงสวยงาม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆครับห้องเครื่องตามนี้เลยนะครับคันหน้า ซุ้มโช้คนะครับเครื่องเดิม ID Rate ราคานี้ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับถ้าเป็นรถบ้านก็ราคาเกือบแสนครับไม่ได้ราคานี้แน่นอน อันนี้ 42,000 บาทครับเอาไปขี่กันหล่อได้ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่ศรีสะเกษครับอำเภอเมือง ภายในเบาะผ้าเกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้า ยังสวยนะครับ ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับถ้าชอบก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ